ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ความพลาดคาดว่าฮาต้องเอามาพากย์ให้ฟังอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับ 10 นี่แถวบ้านเรียกดังแต่ท่อล้อไม่หมุนครับทำเป็นขยับขาไปมาราวกับว่าตัวเองเป็น Ronaldo สมัยพีกะฉีกตัวประกบแต่ต้องมาจบแบบอนาถคาดว่ายังต้องฝึกอย่าเพิ่งคึกมาล็อกหลบเพราะเดี๋ยวจะจบแบบไม่หล่อชัดเลยไอ้นี่แม่งล้มบอลของแท้อันดับ 9 ไหลคืนไปแค่ใช้ตีนรับเตะดังปั๊บก็จบแต่ดันจบอีกแบบแทบไม่น่าเชื่อเมื่อพี่โกโชยกเท้ารับว่าวบอลหลุดหยุดไม่ทันพันเสียประตูคนดูยืนเงียบด่ากันเพียบทั้งดินแดนจนดูแคลนว่ามึงล้มชัวร์เอาตัวไปติดการพนันแน่ๆไอ้แย่เม็ด อันดับ 8 นี่ก็มัวแต่เหม่อลอยพลอยจับบอลลั่นจากนั้นก็ชิบหายกลายเป็นเอาดาบให้คู่แข่งแกว่งเข้าคอหอยจ่อยสิไอสัตว์เจอยิงยัดแบบเจ็บปวดเสือกเล่นพรวดพลาดเจอฟาดหน้าเขาให้จะได้หลาบจำแล้วก็อย่าทำอีกนะครับ อันดับ 7 เสด็จมาที่ปักควายสเตเดียมเปี่ยมไปด้วยโคลนเลี้ยงกระโจนมาในกรอบกะจะลอบยิงจนเห็นสิ่งแปลกๆแหวกมาในสนามนามว่าไอ้ด่างขวางทางยืนบังมิดต้องสะกิดให้ออกแล้วก็บอกมึงไปเห่าตรงนู้นนะ อันดับ 6 นี้ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือมันไปเองครับจังหวะไล่กวดไล่ฟัดบอกให้หยุดดันสะดุดยอดหญ้าน่าจะคว่ำแต่ดันทำบัตรสีก็มีนิ้วเกี่ยวกางเกงกำลังเล็งยิงบอลวิ่งออกขวาขอบอกว่าเสียขวัญยิงลั่นไม่เป็นท่าพาเพื่อนเขินเดินโชว์ไข่ไฉไลเสียจริงๆนะมึงเนี่ย อันดับ 5 เหมือนไม่หวือหวาอันใดแต่ความจังไรมันซ่อนไว้หลังนี้ครับเพื่อนไหลคืนง่ายๆจะเตะจะต่อยจะสอยจะเสียบนับว่าเพียบวิธีแต่พี่ชายคนดีแกใส่ท่ามุกไม่หาพาโค้ชเครียดเหยียบบอลติดเท้าไหลย้อนสอนหมวกก็ไม่ใส่ไหลเข้าไปเฉยเลยร้องเฮ้ยกันทั้งอัฒจันทร์พร้อมถามพร้อมเพรียงกันว่าเราดูตลกสามช่าหรือว่าฟุตบอลกันวะเนี่ย อันดับ 4 นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่บอลพลาดแต่เป็นหน่วยพยาบาลที่ความชำนาญหามีไม่นักเตะเดินไม่ไหวต้องแบกไปโรงพยาบาลขอนแก่นซึ่งความกระท่อนกระแท่นก็มาพานักบอลร่วงเหมือนง่วงไม่ได้นอนพี่นักบอลนี่บ่นเลยพวกมึงอย่าทำตัวเป็นรัฐบาลที่เหมือนจะสงสารแต่เสือกซ้ำเติมกู อันดับ 3 ข้ามาดูจุดโทษโคตรจะเพี้ยนเซฟเซียนโคตรเหนียวโชว์เฟี้ยวดีใจแต่ความจังไรมาเยือนทันทีครับเพื่อนนี่ก็ดีใจสัตว์จัดท่ากระโดดกอดเต็มฟอดพี่โกโถหน้าสงสารเหตุการณ์ตาลปัดไอสัตว์บอลไหลเข้ายืนเหงากันหมดสลดข้ามปีโดนแบบนี้ไม่มีใครลืมหรอก อันดับ 2 หลุดเดี่ยวเสียวดากวิ่งถากมายิงชิงเลี้ยงเบี่ยงขวามาหน้าประตูดูอย่างไรก็จบแล้วแต่ไม่แคล้วตีนลั่นบอลแม่งแรงทะแยงออกไปนู่นพุ่งเข้าอัฒจันทร์สาบแช่งกันทั้งบางไม่มีอะไรขวางเสือกยิงไม่เข้าว่าวออกนี่มึงหลอกหรือมึงยิงจริงๆวะเนี่ย อันดับหนึ่งกด speed มาอย่างดีหนีมาทางขวาไล่ล่ากันใหญ่กะว่าอย่างไรก็ลำบากหากมีโกยืนอยู่แต่จู่ๆโกไม่อยู่แต่ยืนเยี่ยวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวบาดหำไม่รู้เวลาพาเพื่อนงอนไม่เตะบอลด้วยอีกเลยครับเป็นโกพ่อมึงไปยืนเยี่ยว และนี่คือขอบสนาม TOP10 หากดูแลชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับขอบสนาม TOP10 สายฮาได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Mami, está buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, así que.